สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ เมื่อคืนก็เดินทางมา แล้วก็ถึงประมาณก็ 2 ทุ่มนะครับผม 2 ทุ่มครึ่งถึงบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เดินดูบรรยากาศที่บ้านซะหน่อยครับผม ยามเช้าๆนะครับ หน้าตายังไม่ล้างเลยนะเนี่ย เพิ่งตื่น ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆนะครับผม ดูฮะ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดียามเช้านะครับ เดินดูรอบๆซะหน่อยนะครับผม ที่นี้เช้านี้ที่สกลนครนะครับผม เช้านี้ที่สกลนคร มุดรั้วไปซะหน่อย โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เดินดูสวนในบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็เดินดูสวนในบ้าน โอ้ ที่บ้านปลูกอินทผลัมด้วยครับต้นหนึ่ง อินทผลัมด้วย อันนี้พุทรานะครับผม พุทรานะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ยามเช้าๆนะครับผม เช้านี้ที่สกลนครนะครับ อากาศเย็นแต่ไม่ถือว่าหนาวนะ อากาศพอดีสำหรับผม นี่นะครับ มะละกอนำเสนอนะครับ มะละกอลูกใหญ่ๆนะครับผม โอ้ อินทผลัมสองต้นแล้วนะครับ นี่ก็คือมะละกอเหมือนเดิม ลูกใหญ่ๆเลยฮะนี่ เป้งเลย ลูกใหญ่ๆเลยมะละกอนะครับ มาครับผม เดินชมบรรยากาศข้างบ้านนะครับ ที่จังหวัดสกลนครด้วยกัน บรรยากาศชิลๆ บรรยากาศสบายๆนะครับ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ นี่ทุ่งนาด้วย บ้านติดทุ่งนานะครับ ติดทุ่งนา หลังบ้านมีต้นพุทรานะครับ นี่พุทราสามรสนะฮะ ลูกเขียวๆเลย ยังไม่สุกมาก ขอชิมซะหน่อย ชิมพุทราซะหน่อยครับ โอ้โห แมลง หวาน หวานเจี๊ยบเลย อร่อย โอเคครับ นี่ เดี๋ยวเดินชมกันไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศยามเช้าวันนี้ที่สกลนครนะครับ โอเคครับ ข้างบ้านก็ปลูกข่าไว้ด้วยนะครับผม ข่า มะม่วงนะครับ มะละกอ อินทผลัม แล้วก็นี่ฮะ พุทรานะครับ หลังบ้านสองต้น นี่ปลูกได้ปีกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวเดินเลาะมาซะหน่อย ก้มมาอีก เดินมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับ แล้วก็เจอนี่อีกฮะ ต้นพุทราอีกต้นหนึ่งนะฮะ พุทราอีกต้นหนึ่งนะครับ เก็บเลย นี่ เก็บแล้วก็ชิมอีกเหมือนเดิม อีกก็สองลูก ลูกนี้ไม่สุกมาก ออกรส เปรี้ยวๆเอ้ย ไม่เปรี้ยวดิหวานๆฝาดๆ นี่ฮะเต็มต้นเลยครับ พุทรานะครับผม พุทราสามรสปลูกไว้ ข้างบ้านครับ เดินก้มมาหน่อย เดินดูกันไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ พาชมอยู่บรรยากาศข้างบ้าน ก็จะเป็นทุ่งนานะครับนุ่น ทุ่งนาอย่างเดียวเลย ตรงนี้ก็ฟางอัดไว้นะครับ ฟางอัดไว้ เอาไว้ ใส่ต้นผักต้นไม้ ที่บ้านที่ปลูก โอ้ตะไคร้ก็เรียบร้อยแล้ว หลังบ้านเป็นทุ่งนา หน้าบ้านก็ยังเป็นทุ่งนานะครับผมนี่ ที่สกลนคร บรรยากาศชิวๆยามเช้าครับก็จะมี ชาวบ้านขี่รถผ่านไปผ่านมาแถวนี้ นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเข้ามาในบ้านท่านหน่อย ในบ้านก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะแต่ก่อนตรงนี้จะปลูกผักนะครับ ก็จะปลูกผักเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยได้ปลูกแล้วฮะ รถ วิ่งผ่านไปแล้วนะครับไปขายยางพารา นี้ก็ เหมือนกันนะครับนี่ส่วนหลังบ้าน อันนี้ข้างบ้านนะครับผม ก็จะเป็นที่แปลงหนึ่ง ของเจ้าของอื่นแหละครับ อากาศชิวๆฟังเสียงไก่ขันยามเช้าครับ หลังบ้านก็ปลูกอันนี้ฮะฝรั่งกิมจูนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็มี พลูต้นพลูด้วยครับ ต้นพลูกับ ต้นอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องถามแม่ฮะนี่ แล้วก็มะเขือ ถั่วฝักยาวก็มีนะครับนี่ พอได้กินนะพอได้เก็บนะเนี่ย ถั่วฝักยาว นะครับ โอเคครับเดินต่อ นี่ก็ฝักยาวที่ล้มแล้วนะครับผม โอ้ฝักยาวลูกใหญ่ๆอ่ะสงสัยจะแก่หุยยังไม่แก่นะนี่ ฝักยาวลูกใหญ่ยังแข็งเป๊กอยู่เลยครับ อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูนะครับและต้นขนุนโอเคครับผม โอเคครับตอนนี้ก็จะทำกับข้าวเช้าครับหลังจากตื่นมานะครับผม เมนูของเรานี้ บ้านๆเลยครับ กุ้งเต้นครับผม ผักก็เก็บมาจากบ้านนะครับผม
ไปเอามีดตรงนั้นมาให้นะเมีย
ฮะ
มีดอยู่ในเคียงนะมีดเปๆนะ
เดี๋ยว
อะไรวะ
เอามีดครับมีดเปๆครับ ได้ไปแล้ว อีโต้ อ่ะ
ดูจิ เบี้ยถ่ายไหม มา
วันนี้กำลังหั่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตอนทำกันเลยป่ะโอเคครับปรุงกันเลย หอมที่หั่นก็ใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปใส่อะไรเอ่ย ยายแอม ใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วเยอะเลยครับ
คั่วครับ กินไม่หมดหรอกครับวันเนี้ย
คั่ว พี่หมด
ครึ่งหม้อเลย
<laughs> ใส่พริกป่น น้ำปลาตาหยดทอง ฟันแกะ
โอ้ยเนาะคนละใครยากเนาะ
<laughs> ไข่ยากก็คือแกะยากนะครับผม ชูรสยังไม่ได้ใส่พริกป่น ข้าวคั่วใส่ไปแล้ว น้ำปลา ชูรส
ผงนัว
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ นี่แม่ก็เบ้าไปน้ำพร้อมไปว่า
<laughs>
ใส่มิ้น
ใส่ปลาแดกกันดิใส่ปลาร้านะครับผม คลุกเคล้า นะชิมชิม ชิมเนี่ย มือหลุด
เค็มลิ้น
ชิม โอเคครับผม นี่มาครับนี่กับข้าวเรานะฮะ กุ้งเต้น ก้อยกุ้งครับผัก กินกับยายแอมครับวันนี้
มาด้วยค่ะ
<laughs> ชวนเขากินข้าวได้ไหม
มาเยอะกินข้าวเยอะ
<laughs> เอา โอเคครับกินข้าวครับผม มาครับกินข้าวครับผมวันนี้
เดี๋ยวกินน้องวะ
โอ้คือบ่กินตอนเช้าเลยว่ะ มาเก็บมาเลือกลูกถั่ว
เอาหมู
อ่ะ
มาน้อย
เจอคำใหญ่คำเค็ม
กินกับผักกระเดาเนาะ
อืมครับหมดแล้ว อันใส่น้ำอันใส่บักน้ำอยู่บ่แม่บักน้ำบุ้ยกันในตู้
เอามาใส่ถุง
อืม
โอเค
โหลเพียงลงกี้คือกระดักกระดอแท้ ลงเพียง ลงน้ำปลา
ปลาแดก
โอ้ นะ
เอามาใส่ไหมนะ
แต่ว่าบักน้ำว่าขนาดบ่
อืม
แซ่บอยู่แม่ แต่ ที่อย่าง
เค็ม
ลดเกลือลง
ได้แล้ว
ถั่วกรอบ ถั่วไม่ยังลูกยังเป้งฮะ ลูกเป้งใหญ่ กรอบนะแม่
มันใส่มันใหญ่ว่าจะกลัวให้มันยุพันให้แล้วอยู่
มันใหญ่อะ
จิ้นแล้ว
มาเด้อกินข้าว
เฮ็ดเป็นกินเถอะ
อืม
รสมันไม่กลมกล่อม ใส่มะนาวลงไปอีก
อืม มันไม่กลมกล่อมมันหนักเค็ม
เออ
ใส่อีกหมดคือของพอดีเลย
แล้วอีกกินหนึ่งบ่
ฮะบอก น้ำแม่กินบ่ได้ คนไปยุ่ยคนหมอ หมูข่อยเหรอ รู้สึกยังไง
หมูของเรากี่
อืม
โอ้
คู่เลยฮะ
เห็นดูแต่งตัวคือกู
เออจำกูแล้ว ต้องมาพัก กินข้าวเฮ้ยนะตุก
มะเขือ กรอบ
เลื่อนถูกเลย
คือกัน แต่อยู่พุ่นแบบนี้ มันบ่แก่ มันยังอ่อนๆ มันได้ถึกน้ำมั้ง
มันน้อยบ่ หุ่นเลย
หดน้ำถึงมือ
ระวังเฮ้ย
นมนมนม
นมบอก
นมค่ะนมเป็นคนเด็ก
สักบาท
เม็ดใหญ่หมากใหญ่ขนาดลูกใหญ่อะ พริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูสวนนะมันเนาะ พริกเนี่ย มันบ่ค่อยเผ็ด
ได้กู
นี่ส้มปลาดุกมาไหม ส้มปลาดุก
ส้มปลาดุก
ข้าวปลาดุกให้ส้ม
เขาเห็น ไม่ทำ
ตลาดเลย
บ่
เจอเอากินเลย เจตู้ไว้ กุ้งเต้น
ไป
<laughs>
โอ้ยยาย อร่อย
<laughs>
โอ้ค่อยแม่กินเหรอ
ผักกาดหินแม่ โอ้เจ้ากินลายเข้าไปอีกเนาะ ไปอิ่มเลยนะ
บอกไม่เข้า
นับก่อนนะคะ
ไปแล้วนี่กินน้องวัวไปแล้ว ซุปน้องวัว
ผักกาด หิน อืม ผักอย่างแม่
ครับ ขิง
กินได้
อืม
หอมมัดเท่าไหร่นะ10 บาทค่ะเอาหอมมัด
เขามาถาม
อืม
เขาเข็นของมา
อ๋อ โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันแล้วกันครับผม โอเคครับ วันนี้กินข้าวกับแม่